ในนามประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนครราชสีมา เราต้องน้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา มาใช้ในการขับเคลื่อนและส่งเสริม ผ้าไทยใส่ให้สนุก สู่วิถีการพัฒนาที่ยั่งยืนของชาวโคราชให้ได้
วันนี้นะคะ ทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทยโคราชของเรา ร่วมกับพัฒนาการจังหวัดก็เลยจะขออนุญาตเข้ามาให้ความรู้นะคะ แม่ๆทุกคนถึงกระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะพอเห็นภาพเด็กๆเนาะใส่ผ้าไทยแบบนี้ ใส่แล้วก็สวยตรงกับคอนเซปต์ของเราเลย ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ น้อมนำนะคะ พระราชดำริขององค์สิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญามาใช้ในชุมชนของเรา รักษาภูมิปัญญาเอาไว้ ถ่ายทอดความรู้ให้เหล่าตัวเล็กๆ แบบนี้ด้วยนะคะ หนูจ๊ะรู้ไหมว่ากระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ในกระบวนการต้นน้ำแม่ๆก็ปลูกหมอนเลี้ยงไหมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้รักษาตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่จะให้จังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยสามารถผลิตเส้นไหมได้ด้วยตัวเอง ลดการนำเข้าวัตถุดิบจากภายนอก และการใช้สารเคมี เพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Sustainable Fashion ค่ะ
น้องแก้ว น้องรู้ไหมจ๊ะว่าต้นไม้ที่อยู่บนหัวเราเนี่ย หนูรู้ไหมจ๊ะว่าคือต้นอะไร
รู้ค่ะ ต้นสาทรค่ะ
แล้วต้นสาทรเนี่ยเป็นต้นอะไรของจังหวัดเรานะ
เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ต้นสาทรเนี่ยถ้าเรานำไปย้อมผ้าแล้วเราจะได้เป็นสีอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไปดูกัน
กระบวนการกลางน้ำสร้างนวัตกรรมด้วยกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิด BCG ด้วยการย้อมสีธรรมชาติ สีจากต้นสาทรหรือฝักสาทรจะให้โทนสีน้ำตาลนะคะ เราก็ร่วมกันคิดค้นว่าเราจะผลิตสีธรรมชาติอันไหนออกมาได้อีก โดยใช้วัตถุดิบจากต้นไม้ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนของเราเอง รวมทั้งส่งเสริมให้มีผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอด้วย ในกระบวนการปลายน้ำ เราก็ได้ประสานกับสถาบันการศึกษาช่วยกันออกแบบตัดเย็บ และสร้างกระแสด้วยการเดินแบบผ้าไทย รวมถึงการส่งเสริมช่องทางทางการตลาด ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้ผ้าของจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ จากการทำงานดังกล่าว ส่งผลให้จังหวัดนครราชสีมา มียอดจำหน่ายผ้าสะสมในปี 2566 ถึง 3,500 ล้านบาทเศษ มีผู้ประกอบการได้รับประโยชน์จำนวน 302 กลุ่ม นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน อันจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชน และนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปค่ะ